สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนา ซ้อเขียวแล้วก็สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ สองสูตรแตกสองสูตรปัง วันนี้ไม่มีพังแน่นอนนะคะ ยังไงก็ปังนะคะพี่น้อง บอกแล้วบอกเลยแตกจริงนะคะพี่น้อง ว่าเลขวันศุกร์นะคะ สูตรของซ้อเขียวแล้วก็สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ มันจะมาแตกล่างในชุด 6 ตัวหน้านะคะ 2 ตัวล่างนะคะ ใน 6 ตัวหน้าเนาะ แล้วก็ของซ้อเขียวเนี่ยมันจะแตกบน ไม่มาบนก็มาล่างในชุด 6 ตัวหน้าเท่านั้นเองนะคะ ถ้าบนเห็นไหม ของซ้อเขียวแตกวิ่ง 9 เข้าบนใช่ไหม ไม่แตกจับคู่ แต่สูตรแตกจากฝั่งลาวไปแตกในชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างนะคะ พอมันแตกไปอย่างนั้นแล้วนะคะพี่น้อง เรารู้หลักแล้วนะคะ ว่าวันศุกร์มันจะแตกอย่างนั้นนะคะ ใครที่เล่นในชุด 6 ตัวหน้านะคะ จ้องเลยนะคะ ก็มีหลายจังหวัดหลายเขตหลายพื้นที่นะคะ ที่เล่นในชุด 6 ตัวหน้าเนาะ แล้วก็มีหลายพื้นที่ที่ไม่ได้เล่นเลยนะคะ มันต่างกันนะคะ แต่ตัวเลขมันเอาใจหลายทางนะคะพี่น้อง มันไปได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์วันพุธนะคะ ไปได้หมดเลยทุก 6 ประตู 3 ประตูนะคะ ไปได้หมด 3 ประตูนะคะ บนล่างตัวหน้าตัวกลางได้หมดเลยนะคะ ไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ ไปได้หมด <laughs> นะคะ เผลอๆ เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะพี่น้อง จับคู่แตกบนล่างไปทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนอาจารย์เซียนหนองหาน พ่อเซียนเพ็ง แล้วก็ปู่คำชนนี่แหละ แล้วก็เซียนยโสนะคะ โอ้โห ไปหมดเลย 6 ประตู เข้าสามช่องเลยนะคะ สามช่องทางนะคะ 6 ประตูเข้าสามช่องทาง 6 ประตูคืออะไร เลข 6 ตัวนะคะพี่น้อง ตัดเข้าไปในสามตัวเลยนะคะ ไปทั้งสองตัวหน้า ไปทั้งสองตัวกลางล่าง ไปทั้งสองตัวท้ายบนนะคะพี่น้อง มันเข้าไปได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมพิจารณาในตัวเลขทุกแนวทางนะคะ โอ้โห โคตรปังมากๆ เลยแต่ละอาจารย์เนาะ ก็ยังดีนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าอาจารย์หลุดอย่างเงี้ยนะคะพี่น้อง ของซ้อเขียวมันก็ดันเข้าดันปังอะไรประมาณเนี้ยนะคะพี่น้อง มันจะมาซัพพอร์ตกันอยู่นะคะ ในระหว่างตัวเลขของแต่ละงวดนะคะพี่น้อง ช่วงๆ นะ เป็นช่วงๆ ของซ้อเขียวมีช่วงหนึ่งเดือน 2 เดือนเข้าตลอดอย่างเงี้ย แต่อาจารย์นี่ก็แผ่วๆ หน่อยนะคะ สี่สูตรแตก ห้าสูตรแตกของซ้อเขียวเข้าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจารย์ก็แผ่วนะคะ ช่วงนี้ของซ้อเขียวแผ่ว แต่ของอาจารย์ดันเข้าระเบิดระเบอเลยนะคะพี่น้อง นี่แหละมันเป็นตัวเลขแนวทางที่ มันมาแบบ มันไม่แน่นอนนะคะพี่น้อง บางทีนะคะ มารวบผึบหมดเลย ทุกอาจารย์แตกหมดเลยนะคะพี่น้อง มารวมกันหมดเลย ไม่มีใครแพ้ใครนะคะ ชิงกันแตก ไม่ว่าจะเป็นทางช่องหรือว่าจะเป็นทางอาจารย์เองนะคะพี่น้อง โอ้ ต่างคนก็ต่างพลิกผันทำสูตรแตกมาแข่งกันนะคะพี่น้อง ชิงกันแตกนะแม่พี่น้อง โอ้ย บ่อยากสิพากย์ในตัวเลขแนวทางเนาะ หลายคัก ปวดหัวปวดประสาทพี่น้อง เฮ็ดงานจิตประจำวันก็พอแฮงแล้ว บัดนี้มาคิดใส่เลขอีก ลุ้นเลขลุ้นหยังเนาะพี่น้อง คำนวณตัวเลขให้เรานะคะ เป็นเรื่องหนึ่งที่เสียสละเวลาอันมีค่ามากๆ เลยนะคะ ที่มาทำตัวเลขแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าให้กันและกันนะคะ ส่งกำลังแรงใจมาให้กันด้วยสติกเกอร์เล็กๆ น้อยๆ กล่าวคำว่าขอบคุณกลับมาเราก็ดีใจแล้วนะคะพี่น้อง จะพยายามตีสันปั้นแต่งในทุกคลิปทุกแนวทางทุกตัวเลขนะคะ มาให้พี่น้องเราได้ชมอย่างมีความสุข ได้รับโชครับทรัพย์นะคะ กลับไปทุกๆ ท่านนะคะ อย่าลืมว่าโชคจะบังเกิดก็ขึ้นอยู่ที่ความศรัทธาของกันและกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ของตัวเลขแนวทางของซ้อเขียวเนาะ วันนี้เราเจอกันวันที่ 23 มีนาคม 68 นะคะ ซ้อเขียวพูดไว้ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาเจอกับท่านผู้ชมวันที่ 23 นะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกัน มีอะไรให้กำลังแรงใจกันนะคะ วันนี้เราเตรียมงานไว้ช่วงกลางคืน เราลงเลขช่วงเช้าหน่อยนะคะ เซียนหนองหานลงให้แล้วนะคะ เป็นคลิปแรกของวันนะคะ หลังจากแตกปังๆ โอ้โห ไม่อยากจะพากย์เลย <laughs> ค่ะ เข้าคักเข้าแน่นะคะ ไม่ว่าเซียนไหนเนาะ สมกับที่ท้าชิงกันจริงๆ เลยนะคะ พี่น้อง อ่ะ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ อย่าใส่ใจเรื่องไร้สาระนะคะ <laughs> ค่ะ เราพูดกันสนุกสนานเฮฮานะคะ พี่น้อง บางทีก็การฟังกันมั่งก็ทำให้เราคลายเครียดนะคะ กับทุกเรื่องราวนะคะ บางทีเรามีปัญหาในอกในใจคิดอย่างอื่น วุ่นๆ อยู่ กลับมาฟังซ้อเขียวแล้วรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าสบายใจ ฟังแล้วหัวเราะไปด้วย ฟังไปด้วย ครื้นเครงเข้าใจในเนื้อเรื่องเนื้อราวที่เราพูดกันใช่ไหมคะ มีหยอกมีเล่นกันมั่งนะคะ เราอย่าไปซีเรียสกับชีวิตกับตัวเลขจนเกินไป เอาความเป็นจริงคุยกันมั่งก็ดีเนาะ มีอะไรทักทายได้นะคะ ทางช่อง <laughs> นะคะ เราไม่มีอะไรมากมายนอกจากตัวเลขแนวทางนะคะ แล้วก็ความจริงใจให้กับท่านผู้ชมเนาะ พูดแล้วเราก็ไปดูตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนากันในงวดวันที่ 24 มีนาคม 68 กันได้เลยจ้า
สรุป DNA นะคะ สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ เข้ามายังไงเนี่ย จับคู่แตกนะคะพี่น้อง แตก 78 นะคะ ในชุด 6 ตัวหน้าเนาะ นี่ แตก 87 2 ตัวล่าง 6 ตัวหน้าค่ะพี่น้อง แตกวิน 7 แตกวิน 8 นะคะ เสียดายนะคะ 72 ไม่มาเนาะ <laughs> มาแต่ 76 นะคะพี่น้อง เอา จังใดก็ฝากไว้ในงวดต่อไปนะคะ สำหรับสูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ บอกแล้ววันศุกร์จะแตกในชุด 6 ตัวหน้า มันก็มาจริงๆ นะคะ แต่ทีนี้นะคะ วันจันทร์นะมันจะมาบนมาล่างนะคะพี่น้อง <laughs> รับรองไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะ สูตรแตกจากฝั่งลาว 24 มีนาคม 68 นะคะ วิ่ง 4 บนล่างค่ะ ตัววินมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 นะคะ จับคู่ 44 45 46 47 56 57 นะคะ ตัวกัน 49 ค่ะพี่น้อง เอาลองแคปหน้าจอดูนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เพราะเราแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ทวนให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ สูตรแตกจากฝั่งลาว 24 มีนาคม 68 วิ่ง 4 บนล่าง ชุดวินมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 จับคู่แตก 44 47 45 46 56 57 นะคะ ตัวกัน 49 นะคะพี่น้อง ยังไงก็ลองพิจารณานะคะ มื้อนี้จังได๋ก็มาค่ะพี่น้อง วันจันทร์มาแน่นอนนะคะ เราจะปะทะกับ ส.เขียวพารวยนะคะพี่น้อง ในสูตรแตกหวยลาวนะคะ ทุกสูตรแตกปังแน่นอนนะคะ หลังจากจบคลิปนี้เราจะไปตามสูตรแตกสายเขมร สูตรแตกสายใต้กันนะคะ ยังไงก็ฝากความร่ำความรวยไว้ให้กับสูตรแตกฝั่งลาวเพียงเท่านี้ ตามต่อในสูตรแตกจาก ส.เขียวค่ะพี่น้อง ของงวดวันที่ 24 กันต่อนะคะ ค่ะ เราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางหวยลาว ส.เขียวกันเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ 21 มีนาคม 68 นะคะ แตกวิ่ง 9 ค่ะพี่น้อง นี่แตกวิ่ง 9 นะคะ ชุดบนเลยนะคะ แต้มไม่ถึงนะคะ แต้มถึงแค่นี้นะคะพี่น้อง ยังไงก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปนะคะ สายวิ่งไม่มีหลุด ฉุดยังไงก็ไม่อยู่นะคะ รอบนี้นะคะเป็นยังไงนะคะ งวดวันที่ 24 นะคะ ในชุดวินเข้าแต่ 2 ตัวเดียวนะคะ รอบนี้เนาะ เข้าแต่ชุดล่างเนาะ วิ่งได้นะคะ ในตัววินนะคะ ถ้าชอบมีตัวไหนที่โดนใจก็จับไปวินได้เลยนะคะพี่น้อง ยังไงก็ตามต่องวด 24 มีนาคม 68 นะคะพี่น้อง รอบ 24 มีนาคม 68 หวยลาวพัฒนา ส.เขียวนะคะ แตกปังที่วิ่ง 3 บนล่างค่ะพี่น้อง ชุดวินมี 6 มี 7 มี 8 มี 5 มี 4 นะคะ จับคู่แตกให้ 36 37 38 34 35 67 78 85 และ 54 นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วก็จัดไป อย่าให้เสียค่ะพี่น้อง ยามได้ก็ดีใจ ยามไม่ได้ โอ้ ซ้อเขียวแทบอกแตกตายนะคะพี่น้อง หัวแทบจะมุดกำแพงตายแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็บปวดนะคะ ไม่มีใครอยากให้พลาดพลั้ง ไม่มีใครอยากให้ผิดหวังนะคะ แต่ยังดีที่เหลือเยื่อใยให้เราด้วยการวิ่ง 9 นะคะพี่น้อง <laughs> ยังเข้าวิ่งอยู่นะคะ จับคู่ไม่แตก แตกวิ่ง 9 เฉยเลยนะคะพี่น้อง รอบนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ยังไงก็จับไม่หลุด ฉุดไม่อยู่แน่นอน แตกปัง 1000 เปอร์เซ็นต์ หวยลาวซ้อเขียว 24 มีนาคม 68 วิ่ง 3 บนล่าง ชุดวินมี 6 มี 7 มี 8 มี 5 มี 4 จับคู่แตก 36 37 38 34 35 67 78 85 และ 54 ค่ะพี่น้อง ลองพิจารณานะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองเล่นแต่ตัวเด่นดูก็ได้นะคะ สำหรับตัวกันเราไม่ต้องก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบ แต่ถ้าเป็นซ้อนะคะ จะจับหมดเลยนะคะพี่น้อง <laughs> ใครที่ชอบตัวเด่นก็ตัวที่ติด 3 อย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ มีอยู่ห้าคู่เนาะ ห้าคู่แตกนะคะ สำหรับตัวเด่นเนาะ ตัวรองก็มีอยู่ที่สี่ตัวแตกนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาความร่ำความรวยกันทุกคนนะคะ ความร่ำความรวยนี้ไม่มีให้ใครนอกจากเราหาเอาเองค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากไว้ในความร่ำรวยของหวยลาวพัฒนา ชุดซ้อเขียวพารวย และสูตรแตกจากฝั่งลาวเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะไปตามกันต่อในสูตรแตกสายเขมรและสูตรแตกสายใต้ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากความรวยไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ